แม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่หวยคนดัง ถูก9 งวดติด ปรากฏการณ์เลขอั้น เจ้ามือผวาทั้งประเทศ ในชั่วโมงนี้ คงไม่มีคอหวยนักเสี่ยงดวงคนไหน ที่ไม่รู้จักแม่น้ำหนึ่ง คนดังแห่งวงการหวยประเทศไทย กับเลขธูปปู่นำโชค ที่ถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวด และเป็นข่าวฮือฮามากที่สุด จนมีนักข่าวช่องดังลงไปทำข่าว กรณีมีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้มีการรวมตัวกัน ที่บริเวณริมคลองส่งน้ำแม่ยม ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมหมู่หนึ่ง ตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ บริเวณตรงข้ามบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อเรียกร้องให้เจ้ามือหวยใต้ดิน ที่พักอยู่ในบริษัทดังกล่าว ออกมาจ่ายเงินรางวัลหวยใต้ดินให้ครบ เพราะบางรายได้เพียงครึ่งเดียว บางรายยังไม่ได้เงินเลย ที่ผ่านมาซื้อไปแล้วไม่ถูกรางวัลเจ้ามือก็กินเต็ม แต่พอถูกรางวัลกลับจ่ายไม่ครบ จึงขอให้เจ้ามือหวยรายนี้ออกมารับผิดชอบ แต่กลับได้รับคำตอบจากเจ้ามือหวยรายนี้ว่า ถ้าอยากได้เงินให้ไปแจ้งความ ซึ่งที่ผ่านมา เจ้ามือหวยได้กำไร และนำเงินไปซื้อที่ดินเก็บไว้จำนวนมาก พอชาวบ้านซื้อแล้วถูกรางวัล กลับไม่ยอมจ่ายให้ครบ แถมยังโยนความรับผิดชอบ ไปให้คนเดินโพยหวยแทน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมีอยู่ว่า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวด 2 พฤษภาคม ปี 2564 นั้น ชาวบ้านแห่ซื้อเลขเด็ด ตามการใบ้หวยของแม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่หวยคนดัง ที่ให้เลขธูปปู่นำโชค มีผู้ถูกรางวัลมาแล้ว 7 งวดติดต่อกัน และงวดดังกล่าว ได้ใบ้เลข 7227 และ 727 ทำให้เจ้ามือที่อื่นหรือจังหวัดอื่น งดรับเลขดังกล่าว และผลการออกรางวัลที่ 1 คือหมายเลข 501272 โดยเจ้ามือรายนี้ กลับรับเลขนี้แบบไม่อั้น จนชาวบ้านถูกหวยกันยกหมู่บ้าน เป็นจำนวนเงินสูงถึง 48 ล้านบาท ส่งผลให้เจ้ามือ จ่ายให้กับผู้ถูกรางวัลเพียงครึ่งเดียวบ้าง หรือชะลอการจ่ายไปก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ได้หมด แต่อย่างไรก็ตาม มีข่าวมาว่า เจ้ามือหวยรายนี้ ได้เผ่นออกจากบ้านเพื่อไปตั้งหลักก่อนแล้ว ส่วนชาวบ้านได้แต่มาชุมนุมเพื่อกดดันเท่านั้น กระแสข่าวที่ออกมา ยิ่งทำให้มีคนรู้จักแม่น้ำหนึ่งคนนี้มากขึ้น ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน ทำไมให้เลขเด็ดได้ตรงเป๊ะขนาดนั้น ทำให้คอหวยทั่วประเทศ ต้องเฝ้ารอเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง ทำให้คอหวยถูกมาแล้ว8 งวดติดต่อกัน จนทำให้เจ้ามือใต้ดินต่างผวาไปตามๆกัน ไม่กล้ารับเลขของแม่น้ำหนึ่ง หรือรับก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว หลังจากเรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งถูกแพร่ออกไป ทำให้ชาวเน็ตเข้าไปติดตามเพจของแม่น้ำหนึ่งเป็นจำนวนมาก ทำให้ยอดคนติดตามขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งงวดล่าสุดเจ้าแม่หวยคนดัง ได้มีการไลฟ์สดโชว์เลขธูป โดยแม่น้ำหนึ่งมั่นใจมากว่าต้องถูกแน่นอน และขอให้ทุกคนเชื่อมั่น ซึ่งเจ้าตัวขออย่างเดียว ถ้าใครถูก ขอให้สร้างตู้ปันสุข พร้อมกับเขียนว่า ตู้นี้บารมีปู่ ขอให้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน ซึ่งธูปดังกล่าว ปรากฏเป็นตัวเลข 279 ซึ่งแม่น้ำหนึ่ง ก็ไม่ทำให้คอหวยผิดหวัง หลังจากกองสลาก ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2564 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 292972 ต้องบอกว่าแม่นอย่างกับตาเห็น ทันใดนั้นเอง บรรดานักเสี่ยงโชค ต่างเฮลั่นโลกออนไลน์ จากคนที่ไม่เคยรู้จัก ก็เริ่มชักอยากจะรู้แล้วว่า แม่น้ำหนึ่งนั้นเป็นใคร ทำไมถึงบอกเลขแม่นได้ขนาดนี้ ถือเป็นงวดที่ 9 ติดต่อกัน ถึงขนาดเพจดังอย่างหมอและแพนด้า ที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องงมงายประเภทนี้ ได้โพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆได้ใจความ ระบุไว้ว่า จะจำชื่อนี้ไว้ แม่น้ำหนึ่ง ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันยกใหญ่ จนกระทั่งวันต่อมา มีกระแสข่าวมาว่า เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดล่าสุดนี้ เจ้ามือหวยในอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ถึงกับต้องปิดบ้านหนี หลังประกาศรับแทงไม่อั้น โดนไปเต็มๆกว่า 20 ล้าน มีการปิดเฟซปิดไลน์หนี ลอยแพคนเดินโพย ทำให้ถูกลูกค้าตามมาทวงถาม โดนขู่โดนประจาน บางคนถึงกับจะเอาปืนมายิง ซึ่งเลขดังจากธูปแม่น้ำหนึ่ง ถือเป็นเลขเด็ดในโลกโซเชียล และถูกติดต่อกันมาตลอดหลายงวด ทำให้กระแสของเจ้ามือหวยใต้ดิน มีการงดรับเลขดังกล่าว แต่เจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้กลับเปิดรับเลขนี้ยังไม่จำกัด ทำให้มีผู้ถูกหวยใต้ดิน และมียอดเจ้ามือ ต้องชำระให้กับลูกโพย เป็นเงินกว่า 20 ล้านบาท โดยในวันนี้กลุ่มของลูกโพยหวยใต้ดิน ได้เดินทางไปที่บ้านของเจ้ามือรายนี้ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีรั้วรอบขอบชิด โดยติดป้ายสุนัขดุอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน อยู่ในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร จากคำบอกเล่าของลูกโพย บ้านหลังนี้ มีสองสามีภรรยาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน มีลูกค้าโพยหวยจำนวนมาก นำโพยมาส่งทุกงวด โดยงวดที่ผ่านมา มียอดคนถูกเบื้องต้นกว่า 20 ล้านบาท และอาจจะมียอดเพิ่มอีกมากขึ้น เพราะที่รวมๆกันในวันนี้ ก็เกือบ 20 ล้านบาทแล้ว ยังมีลูกโพยที่ไม่ได้เดินทางมา และที่อื่นๆอีกนับไม่ถ้วน หลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2564 ออกไปเพียงวันเดียว เจ้ามือหวยรายนี้ ได้ไล่ลูกค้าคนเดินโพยหวยออกจากกลุ่มไลน์ และปิดเฟซบุ๊กหนี ปิดโทรศัพท์ ปิดบ้านเงียบ ไม่สามารถติดต่อได้ จึงมารวมตัวกันวันนี้ เพราะกลุ่มลูกโพยหวยใต้ดินเกือบทุกราย ต้องโดนลูกค้าหวยใต้ดินทวงถาม โพสต์เฟซบุ๊กประจาน และติดตามเงินที่ถูกหวยอย่างมากมาย เกินจะรับไหว นางติ๋มนามสมมุติ อายุ 31 ปี ชาวตำบลคุยบ้านโอ่งอำเภอพรานกระต่าย หนึ่งในคนเดินโพยหวยใต้ดินให้กับเจ้ามือรายนี้ได้กล่าวว่า ที่ผ่านมาหากมีคนถูก เจ้ามือจ่ายตรงตลอด แต่ด้วยที่งวดนี้ไม่อั้นเลขดังของเจ้าแม่น้ำหนึ่งเหมือนกับเจ้าอื่นๆ ทำให้มีลูกค้ามาซื้อเป็นจำนวนมาก เฉพาะรายของตนเพียงรายเดียว ประมาณ 3 ล้านบาท โดนทวงถามตลอด โดนขู่ โดนประจาน บางรายขู่จะเอาปืนมายิง ทุกวันนี้ไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้ เพราะกลัวโดนทวงค่าหวย ยอมรับว่าเครียดหนัก จนข้าวปลาไม่ได้กิน หากเจ้ามือที่หนีไป หากดูข่าวอยู่ อยากให้กลับมาเคลียร์ปัญหา จ่ายครึ่งเดียวก็ยังดี ขอให้ลูกค้าที่ถูกได้เงินบ้างก็พอ แต่อย่างไรก็ตาม ความโด่งดังของแม่น้ำหนึ่ง ย่อมมีคนที่ชอบและไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งเธอได้มีการไลฟ์สด ได้เล่าสู่กันฟังกับแฟนเพจว่า งวดนี้เป็นงวดที่โดนด่าเยอะมาก คนด่าทั้งใน TikTok Facebook หลายคนท้าเลยว่ายังไงก็ไม่มาแน่ แต่พอหลังจากออกมาตรงๆ เธอก็รู้สึกดีใจที่สุด ซึ่งเจ้าตัวเตรียมทำบุญเพื่อแก้บนปู่ คือแจกถุงยังชีพ 500,000 แจกออนไลน์ 500,000 ทำบุญโรงพยาบาล 500,000 พร้อมกับยินดีกับทุกคนที่ถูกรางวัล ถูกเยอะทำเยอะ ถูกน้อยทำน้อย และใครถูกหวย ให้ช่วยทำบุญตู้ปันสุข กระแสดราม่ายังไม่จบ เมื่อความโด่งดังของแม่น้ำหนึ่ง ทำให้มีคนเริ่มสงสัยว่า เธอเป็นคนในกองสลากหรือไม่ ทำไมบอกหวยแม่นขนาดนี้ โดยล่าสุดเพจแม่น้ำหนึ่ง88ได้ออกมาโพสต์ไว้ยาวเหยียด โดยมีข้อความตอนท้ายระบุว่า คนที่บอกหนูเป็นคนในกองสลาก พูดไม่มีหลักฐาน เด็กมันจะไม่เคารพเอา ซึ่งที่ผ่านมา มีสื่อดังหลายช่อง ที่ชักชวนแม่น้ำหนึ่งไปออกรายการ แต่เธอปฏิเสธไปทั้งหมด นอกจากนี้ ยังมีรายงานข่าวอีกว่า มีแม่ค้าขายน้ำผลไม้และลูกชิ้นปิ้ง อยู่ที่หมู่ 6 บ้านนาไร่เดียว ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ดวงเฮงโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 โดยเธอเข้าไปดูเลขเด็ดในเพจของแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเลขเด่นงวดนี้คือเลข 727 เธอจึงไปหาซื้อลอตเตอรี่ 727 หวังถูกเลขท้าย 3 ตัว แต่บังเอิญว่าไม่มีเลขดังกล่าว จึงได้เป็นเลข 272 มาแทน ปรากฏว่า เธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1จำนวน 1 ใบ รับเงิน 6 ล้านบาท ก่อนรีบนำลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่ 1 ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ที่สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรี แม้ที่ผ่านมาจะมีเจ้าแม่หวยมากมายหลายสำนัก ทั้งดาราคนดัง พระสงฆ์องค์เจ้า และร่างทรงต่างๆ แต่ไม่เคยมีใครให้เลขเด็ดถูกติดต่อกันได้ถึง 9 งวดขนาดนี้ แต่สำหรับเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่ง เป็นการจุดธูปให้ดูกันจะๆก่อนวันหวยออก แต่สามารถสร้างสถิติให้ถูกติดต่อกันไปถึง 9 งวด สู่เลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่ง ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2564 ที่จะถึงนี้ บรรดาคอหวยทั่วประเทศ ต้องคอยติดตามกันให้ดีว่า แม่น้ำหนึ่งจะใบ้หวยเลขอะไรออกมาอีก และจะทำสถิติให้ถูกติดต่อกัน 10 งวดได้หรือไม่ พวกเราคงจะได้รู้กันเร็วๆนี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ